สวัสดีครับทุกท่านครับ ร้านกุญแจสมาร์ทคีย์นะครับมอใหม่นะครับมหาสารคาม วันนี้รีวิวนะครับกุญแจฝาถังนะครับ ฝาถังน้ำมันของรถแบ็คโฮนะครับรถตักดินกุญแจหายหมดลูกค้าถอดมาอย่างนี้ส่งหน้าร้านอ่ะ รอรับได้เลยนะครับ หรือไม่เกิน 1 วันนะครับนะฮะนี่กุญแจที่เราเซตขึ้นใหม่ให้เรียบร้อยมา test กันเลยนะครับผม อ่ะเสียบเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับเรียบร้อยครับ นะครับสังเกตตัว เดือยล็อกนะครับ ตรงนี้นะครับเดือยล็อก ปั๊บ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  เรียบร้อยครับผม กุญแจฝาถังน้ำมัน รถแบ็คโฮนะครับ หายหมดนะครับ ไม่เป็นไรครับถอดมาได้เลยส่งที่ร้านก็รับทำนะครับ นะครับ นะฮะลื่นปื๊ดนะครับ สังเกตเดือยล็อกครับตรงนี้นะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ ครับเดี๋ยวจะแจ้งลูกค้ามารับได้แล้วนะครับผมขอบคุณลูกค้านะครับที่แวะมาใช้บริการขอบคุณทุกท่านครับ สอบถามได้นะครับ โทรนะครับ 0616264747 นะฮะไลน์ก็ 0616264747 ขอบคุณลูกค้าครับที่แวะมาใช้บริการขอบคุณครับ